มนุษย์เราประกอบไปด้วยธาตุทั้งสี่ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ธาตุของเรามีการเสียสมดุลในตรีธาตุ คือปิตตะวาตะแล้วก็เสมหะ มันก็มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย ดังนั้นค่ะวันนี้ดิฉันจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของเสมหะ เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่ปิตตะเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปคือเสียสมดุล เราก็มีโอกาสที่จะเจ็บไข้ได้ป่วยอันเนื่องมาจากความร้อนจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้ค่ะอากาศในบ้านเมืองเราเนี่ยก็ร้อนมาก แต่นั่นก็ยังไม่ได้สำคัญเท่ากับวิถีชีวิตเนี่ยค่ะที่จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะสัมผัสกับความร้อนแล้วทำให้ปิตตะของเราเนี่ยกำเริบได้ ปกติในร่างกายมนุษย์นะคะตรีธาตุเนี่ยคือปิตตะเสมหะและก็วาตะเนี่ยค่ะ ถ้าเขาสมดุลดีเนี่ยเราก็จะสุขภาพดี เมื่อไหร่ที่เขาเกินมากขึ้นเขาเรียกว่ากำเริบเมื่อไหร่ที่ลดลงปริมาณน้อยลงจนกระทั่งบางครั้งมันอาจจะทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยเราเรียกว่าหย่อน การที่เรามีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้คนไทยจะมีปัญหาเรื่องของระบบการย่อยการขับถ่ายเรื่องของลม ซึ่งวันนี้เองนะคะดิฉันก็จะนำเสนอในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยดูในเรื่องของเสมหะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาใช้ในการดูแล เรื่องของสุขภาพเราเรียกว่าบำรุงธาตุอบเชยจริงๆมันเป็นบำรุงธาตุองค์รวมนั่นแหละค่ะรวมทั้งปิตตะวาตะเสมหะเพื่อเป็นการปรับธาตุแต่จะเน้นหนักมาที่เสมหะผลิตภัณฑ์นะคะที่จะนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพก็คือยาบำรุงธาตุอบเชยซึ่งยาบำรุงธาตุอบเชยก็ไม่ได้แปลว่ามีแต่อบเชยเท่านั้น แต่ยาบำรุงธาตุอบเชยที่ดิฉันกำลังพูดคุยอยู่เนี่ยค่ะทำเป็นยาตำรับ คำว่ายาตำรับหมายความว่ามีตัวยามากกว่าหนึ่งในขณะเดียวกันในตัวยานั้นเนี่ยค่ะก็จะมีความปลอดภัยสูงเนื่องจากเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากสมุนไพรแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มียากันบูดนะคะและรสชาติก็ทานง่ายยาบำรุงธาตุอบเชยและยาที่จะนำมาใช้ในการดูแลกรดไหลย้อนเนี่ย ก็จะต้องให้รสออกมาเป็นรสหวานแต่ไม่ใช่เป็นหวานจากน้ำตาลนะเพราะว่าถ้าหวานจากน้ำตาลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีรสที่ค่อนข้างร้อน ซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยร้อนอยู่แล้วอักเสบอยู่แล้วการที่เราได้รสหวานจากน้ำตาลลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายยิ่งร้อนมากขึ้นเป็นการไปเพิ่มปิตตะหรือไปเพิ่มความร้อนเพิ่มการอักเสบขึ้นภายในนั่นเองเพราะฉะนั้นหวานของยาบำรุงธาตุอบเชยเนี่ยค่ะมันเป็นการหวานจากชะเอมนะคะซึ่งชะเอมนี่เองจะมีรสสุขุมนะคะแล้วก็หอม จะมีรสหวานแบบเป็นธรรมชาติเลยซึ่งหวานนี้ค่ะจะเป็นหวานที่ใช้ในการบำบัดสุขภาพด้วย บำรุงธาตุแล้วก็ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ดังนั้นค่ะจึงเหมาะสำหรับผู้สูงอายุ แต่นั่นไม่ได้แปลว่าผู้สูงอายุเท่านั้นนะคะที่ควรจะทาน ใครก็ได้ค่ะที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกรดไหลย้อน แล้วก็ต้องการจะดูแลระบบลม ดูแลเรื่องของการปรับธาตุปรับสมดุล ดิฉันก็แนะนำยาบำรุงธาตุอบเชยค่ะ ในส่วนของชะเอมเองเนี่ยค่ะเขาก็จะมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระด้วย ดูแลลดการอักเสบ ดังนั้นค่ะจึงดีมากสำหรับคนที่มีปัญหาผิวพรรณที่ไม่ดีมีผื่นแพ้ผิวหนังผื่นคันอะไรต่างๆ ก็จะดี นอกจากนั้นเขายังดูแลแก้ไอแล้วก็แก้เสมหะเหนียว เพราะฉะนั้นเราจะพบว่าอาการดังกล่าวที่พูดถึงเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่มันจะอยู่ในกลุ่มของคนที่มีปัญหากรดไหลย้อน ยาบำรุงธาตุอบเชยนี้นะคะ ก็จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องของระบบการขับถ่ายด้วยส่วนหนึ่ง หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเห็นบอกว่ายาบำรุงธาตุอบเชยเนี่ยสามารถที่จะใช้ในการดูแลทั้งอาการท้องผูกและทั้งท้องเดิน เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเขาจะเข้าไปปรับธาตุให้สมดุลคำว่าสมดุลหมายความว่าอะไรที่เกินก็ปรับลงอะไรที่ขาดก็ปรับขึ้น ให้อยู่ในสภาพที่สมดุลไม่มากไปหรือน้อยเกินไป เมื่อร่างกายเราสามารถที่จะทำงานได้เป็นปกติ ร่างกายก็จะสุขภาพดีค่ะ นอกจากนั้นค่ะยาบำรุงธาตุอบเชยยังมีคุณสมบัติในการบำรุงอวัยวะภายในทั้งห้าคือตับปอดม้ามหัวใจไตทั้งหมดเลย ปกติแล้วยาทั่วๆไปเนี่ยค่ะถ้าเป็นสมุนไพรเดี่ยวๆเนี่ยค่ะก็จะไม่ได้มีคุณสมบัติแบบนี้ แต่ถ้าเราเลือกทานเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากยาตำรับนะคะมันก็จะมีคุณสมบัติทั้งส่งเสริม สรรพคุณแล้วก็ป้องกันโรคแทรกโรคตามได้ด้วย แต่ละรายการเนี่ยค่ะมีคุณสมบัติในการดูแลสุขภาพอย่างไรทำไมยาบำรุงธาตุอบเชยจึงมีคุณสมบัติในการเข้าไปดูแลสุขภาพหลายๆอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่มีปัญหากรดไหลย้อน จุกแน่น เลือดลมไม่ค่อยดี รู้สึกเหนื่อยเพลีย นะคะค่ะเราตามไปดูกัน
ชะเอมเทศ แก้ท้องอืดเฟ้อ ขับผายลม ต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบทางผิวหนังหรืออวัยวะภายใน ลดระดับไขมันในเลือด ป้องกันเซลล์สมองฝ่อ แก้ไข้เพื่อโลหิต แก้อาเจียนจุกเสียด แก้อาการปวดกระเพาะอาหารและลำไส้ ยับยั้งการเจริญเติบโตของเฮลิโคแบคเตอร์ไพโลไล สาเหตุหนึ่งของกระเพาะอาหาร ฝาง รสขื่นขมหวานฝาด บำรุงเลือด บำรุงโลหิต แก้ธาตุพิการ แก้ท้องร่วง ท้องเสีย ใช้เป็นยาขับระดู โป๊ยกั๊กรสร้อนเจือหวานเล็กน้อย ช่วยขับเสมหะ บำรุงธาตุ แก้ธาตุพิการ อาหารไม่ย่อย แก้ลมกองหยาบ แก้ท้องอืดเฟ้อ ปวดท้อง ขับลม แก้ไอ ขับเสมหะ และต้านการติดเชื้อแบคทีเรีย ลูกกระวาน รสเผ็ดร้อน กระจายเสมหะ กระจายลมและโลหิต แก้ปวดท้อง ขับลมในลำไส้ กานพลู รสเผ็ดร้อนหวาน แก้มูกในลำไส้ แก้เสมหะ แก้ลมจุกเสียด ช่วยระบบย่อยและเจริญไฟธาตุ สมุลแว้ง รสหอมร้อนปร่า แก้ลมวิงเวียนและแก้ลมที่ทำให้ใจสั่น แก้พิษหวัดกำเดา ขับลมในลำไส้ แก้ธาตุพิการ เทพทาโร รสเผ็ดร้อนหอม แก้อาการปวดท้อง ลมป่วง ใช้เป็นยาบำรุงธาตุ ช่วยขับลมในลำไส้และกระเพาะอาหาร ช่วยให้เรอ แก้เสียดท้อง ท้องขึ้น อืดเฟ้อ ช่วยขับโลหิต แก้วิงเวียน แก้อาเจียน แก้หอบหืด ช่วยถ่ายพยาธิและถ่ายน้ำเหลือง
และนอกจากนั้นยังมีสมุนไพรอื่นๆอีกหลายรายการ จากข้อมูลที่ได้นำเสนอวันนี้จะเห็นได้ว่า สมุนไพรแต่ละรายการนะคะมีคุณสมบัติในทางยาและมีรสไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งถ้าเป็นยาตำรับเนี่ยค่ะเราจะมีรสประธาน ซึ่งรสประธานจะเป็นตัวบ่งบอกว่ารสนั้นจะเข้าไปดูแลสุขภาพส่วนใดอย่างไร ซึ่งสำหรับยาบำรุงธาตุอบเชยรสประธานคือรสหวาน จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับที่จะดูแลในเรื่องของเสมหะสำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อน เพราะว่ากรดไหลย้อนเนี่ยค่ะมันก็คือเกิดการอักเสบนั่นเองสำหรับข้อมูลที่ได้นำเสนอนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่มีปัญหากรดไหลย้อนเหนื่อยเพลียผู้สูงอายุข้างในเราต้องการที่จะบำรุงอวัยวะทั้งห้าปอดม้ามหัวใจไตตับแนะนำยาบำรุงธาตุอบเชยนะคะ ถ้าหากท่านใดก็ตามที่สนใจหรือว่าต้องการที่จะนำไปใช้แนะนำต่อนะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาทางเบอร์โทรที่ดิฉันได้ให้ไว้ในไลน์ด้านหน้าจอขณะนี้และถ้าหากว่ามีประโยชน์อย่าลืมแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะและเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ